วันนี้ตลาดก็ยังเขียวต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนแรกช่วงเช้าย่อลงไปนิดนึง แล้วก็ช่วงบ่ายนี่กลับขึ้นมายืนโซนเดิมได้ก็สวยเลยนะคะสำหรับพอร์ตเราวันนี้นอกจากมีการเปิดปิดออปชันแล้วนะคะ ก็ยังมีการเปิดฟิวเจอร์ขึ้นมาอีกคอนนึงด้วยนะคะ หลังจากที่หายไปเลยไม่ได้ทำอะไรกับฟิวเจอร์มานานเลยนะคะ มาติดตามกันดูได้นะคะว่าจังหวะไหน และช่วงนี้นะคะ ช่องเราก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันสำหรับใครที่เทรด tfex หรือ Option อยู่แล้วนะคะ ก็มาแชร์ไอเดียมาพูดคุยกันได้มาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เริ่มสนใจ tfex หรือ Option นะคะ ก็สามารถไปดูใน playlist ได้นะคะ มีแนะนำในเบื้องต้น basic สำหรับคนไม่รู้อะไรเลย ก็ไปดูจากตรงนั้นได้มีทั้ง Option Playlist tfex Playlist แล้วก็ Technical Analysis Mindset ต่างๆนะคะสำหรับไม่ใช่เฉพาะสำหรับ tfex และ Option เท่านั้นก็สำหรับเทรดเดอร์ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเรื่องไหนมีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันมาได้นะคะ ในหน้า Facebook นะคะก็ได้ tfex Traders เหมือนกันเพราะในนั้นมันจะตอบกลับแปะรูปภาพอะไรได้ดีกว่านะคะ ก็จะพยายามมาแชร์นำเสนอตามประสบการณ์ตามความรู้ที่มีให้ได้ดีที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามตลาดวันนี้กันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพุธที่ 27 เดือน 5 แล้วนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะ ตอนนี้ 4:16 นาทีแล้วค่ะ ตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกกะว่าจะไปอัดตอนประมาณช่วง 4:30 ตลาดปิดไปเลยนะ แต่ว่าเอ้ย อยากจะมาเก็บ ticker ไว้ด้วยนะคะ ก็เลยอัดตอนนี้ดีกว่า set50 ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 893.94 ก็คือประมาณ 894 นะคะ บวกขึ้นมานิดหน่อยประมาณ 5 จุดกว่า ส่วนฟิวเจอร์ M20 ของเรานะคะ อยู่ที่891 นะคะ 891.1 ก็มี discount เล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ วันนี้ตลาดมันเป็นยังไงบ้าง ฝั่งซ้ายนี่เป็นกราฟ day นะคะ ฝั่งขวาเป็นกราฟ 60 นาทีค่ะ เมื่อวานนี้เขาปิดคาบเส้นแนวต้านพอดีเลยนะคะ แล้วก็มาวันนี้ก็เปิดที่ตรงแนวเส้นอยู่ แล้วก็ร่วงลงมาก่อนนะคะ ช่วงเช้านี้ร่วงลงมาเสร็จแล้ว พอช่วงบ่ายเนี่ยทำสวนกลับขึ้นมาได้นะคะ เหมือนกับจะยืนแล้วก็กลับตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเข้าที่โซนเหนือแนวต้านของเราได้อีกนะ กลับขึ้นมายืนได้ใหม่ วันนี้มีได้เข้าฟิวเจอร์ไปด้วยนะคะ ฝั่ง long ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะเจาะลงไปให้ดู เข้าตอนจังหวะที่มันกลับตรงนี้ ตอนแรกกะว่าจะรอมันมาถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าย่อไปดู time frame เล็ก แล้วก็เลยตัดสินใจเข้าไปนะคะ คือจริงๆมันก็ควรเราก็ควรจะเก็บฟิวเจอร์ตรงนี้มาพอสมควรแล้วที่ผ่านมา แต่ว่าฝั่ง long นะ เพราะว่าเราติดฝั่ง short ก็จะไม่เปิดฝั่ง short เพิ่ม แต่จะเปิดฝั่ง long แต่ทีนี้ที่ผ่านมามัวแต่ไปนั่งเก็บออปชันนะคะ ก็ทดสอบนู่นนี่นั่น ว่าจะยังไงยังไงก็เลย พอจะเก็บฝั่งขา long เนี่ย มันก็มัวแต่ต่อ long นู่นต่อ long นั่น ก็เลยไม่ได้เข้าสักทีนะคะ จังหวะนี้ก็เลยคิดว่าเข้าไปในเมื่อเราวางแผนไว้แล้วว่า ถ้ามันติดเราจะทำยังไงนะคะ ก็เลยกล้าเข้าไปค่ะ ก็เดี๋ยวซูมกันไปดูค่ะว่าจังหวะนั้นเนี่ยคิดยังไง แต่ตอนนี้เหมือนมันกลับตัวขึ้นมา แล้วก็มาเข้าโซนนี้ก็ยิ่งสบายใจมากขึ้นนะคะ ก็ลุ้นว่ามันขึ้นไป เบรกไปต่อนะคะ ตอนนี้มันก็ดูเหมือนสวยนะ แท่งนี้ที่เพิ่งจบไปตอนแท่ง3โมงคือแท่งนี้นะคะ ปิดเต็มแท่งเลย กำลังลุ้นให้เบรกแนวนี้ไปอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าตลาดจะปิดยังไง ถ้ามันไม่เล่นท่ายากนะ ก็น่าจะเบรกขึ้นไป ตอนนี้มันก็ดูสวยตามทรงของมันค่ะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเราคาดการไม่ได้ก็ได้แต่วางแผนรองรับความเสี่ยงของเราเอาไว้นะคะ ถ้าผิดจะทำยังไงถูกจะทำยังไง เราจะได้ไม่เครียด ไม่ซีเรียสกับมันค่ะ จังหวะนี้ก็เป็นช่วงประมาณนี่ 4:19แล้วค่ะ ก็ใกล้ๆท้ายตลาดแล้วค่ะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะมาเบรกท้ายตลาดไหมนะคะ เพราะตอนนี้ตรง future ก็ยัง discount อยู่ด้วย กำลังสังเกตคอยสังเกตดู ticker ค่ะว่ามันมีไม้ใหญ่ๆไหม เพราะว่าตรงนี้เป็น ticker ของ set 50 นะคะ ที่เราเซตเอาไว้ ฝั่งเราก็ดูสีไปก่อน อันนี้มือใหม่หัดดู ticker นะคะ <laughs> คือหัดค่อยๆมาดู ฝั่ง buy มันจะเป็นสีส้มค่ะ ฝั่ง sell ก็เป็นสีม่วง ก็พยายามแวบไปดูคือให้มันเห็นแบบ capture สีส้มให้ได้ว่ามันมีไม้ใหญ่อะไรที่มันน่าจะ มีผลต่อตลาดไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าวันนี้กลุ่ม sector ที่มี Impact ต่อตลาดก็คือแบงค์นะคะ กลุ่ม banking ซึ่งแบบลงมาตลอดวันนี้มานำตลาดได้นะคะ นี่มีอันนี้มีไม้ buy buy สีส้มใช่ไหมใช่ อะไรนะมองไม่ทันเลย <laughs> คนที่เขาดูทันนี่ก็เก่งนะคะ อันนี้ตานี่ อันนี้อย่าว่าแต่ดู ticker เลยนะคะ ตอนนี้ดูที่แบบว่าตัวหนังสือ นิ่งๆเนี้ย บางทียังดูไม่ค่อยชัดเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เอาแว่นมาด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครดูแล้วเห็นอะไรนะคะ ก็ส่งมาบอกได้อันนี้มีอะไรซื้อไป40กว่า40กว่า con เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ฝึกดูไปก็โอเคนะคะ สนุกดี ถึงแม้จะยังไม่ได้แบบว่าอะไรมากมาย เพราะมันเพิ่งเป็นวันที่2เองนะที่เรามาเริ่มดู วันนี้มีการขยายตรงช่อง ticker นี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ให้มันกว้างขึ้น เพราะว่าถ้าเราไปเปิดแคบไปนะ ตัว volume เนี้ย เราก็จะเห็นหลักไม่ครบค่ะ ตอนแรกเห็นตอนแรกอะเห็นแค่หลักแสน แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นล้าน แล้วก็ขยับให้มันมีมาถึงเนี่ยให้มันถึงแบบเห็นเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม้ใหญ่ๆเราจะไม่เห็นเราก็พลาดไป ส่วนอันนี้เราเห็นแค่จำนวน con ก็พอ อันนี้คือตามที่ตั้งนะคะ ใครจะไปตั้งประยุกต์ไปใช้ได้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีผู้ชมที่ถาม เข้ามาในเรื่องการ setting ticker ก็ตอบไปให้แล้วนะคะ แล้วก็มีคนถามที่เรื่องการ ตั้งเส้น moving average นะคะ ก็เลยส่งคลิปไปให้ หวังว่าน่าจะตั้งกันได้เนาะ แต่ถ้าตั้งไม่ได้นะคะ อันนี้เอาเร็วๆแล้วมันไม่ยากนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวลองเปิดกราฟใหม่ให้ดูค่ะ สมมุติเราเปิดกราฟใหม่มานะคะ นี่ค่ะ สมมติเปิดกราฟใหม่มา อันนี้ไม่มีอะไรเลยในนี้ เราจะ add moving average เราคลิกขวาก็ได้นะคะ หรือเราจะมาคลิกที่เมนูนี้ก็ได้ ตรงนี้ค่ะเป็น add indicator ตรงนี้นะคะ แต่เราคลิกขวาบนนี้ง่ายสุดละ แล้วเราก็ add indicator to new panel ถ้า new panel มันก็จะมาอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ก็เป็นพวก volume อะไร แต่อันนี้เราจะ to this panel นะคะ เพราะว่ามันเป็นพวก moving average คือให้มันอยู่กับตรงราคาเลย นี่ค่ะ เลือกเลยจะเอาแบบไหน EMA คือตัวที่ใช้อยู่นะคะ หรือจะเอา simple moving average ก็ได้ SMA smooth moving average อะไรของเขานะ่ะ แต่ปกติใช้ EMA นะง่ายๆ มันขึ้นมา default แบบนี้ค่ะ อันนี้สีมันทึบไปแล้วก็คลิกขวามาที่ indicator property มาตั้งค่าอีกทีนึงนะคะ นี่เราก็มาคลิก volume คือที่มันมี default มาตอนแรกแล้วนะ อันนี้คือเส้นที่เราเพิ่ง add เข้าไป EMA ค่ะ ก็ 1 เราเลือกค่าก่อนว่าเราจะเอา EMA เส้นเท่าไหร่ อย่างเส้นฟ้านั่นมันเป็นเส้น 50 นะคะ เราตั้งไปแล้วก็เลือกสีค่ะ สีเราก็เลือกสีฟ้ากดโอเคนะ อันนี้เลือกความหนาความบางของเส้นได้เลือก 2 ก็ได้จะได้เห็นชัดนี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำอย่างเดียวกันนะคะ add indicator แล้วก็เลือกเส้น 89 นะคะ ก็จะได้เป็น 2 เส้นนี้ขึ้นมานะ อันนี้ปิดไปนะคะไม่เอา อันนี้แค่ทำให้ดู แต่ว่าไปดูที่ในคลิป moving average ได้นะ ในนั้นก็มีอธิบายไว้แล้วค่ะ วันนี้มี add เส้นนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวเส้น EMA 5 เนี่ยก็อาจจะไว้แบบว่าเวลาที่เรา confirm คือเราแทนที่เราจะดูเฉพาะตัวแท่งเทียนนะตอนนั้นนะคะ บางทีเราโดนหลอกได้ง่าย ก็ให้เราดูตัวเส้น EMA เนี้ย ตัว EMA 5 เนี่ยว่ามันตัดขึ้นหรือยังตัดลงหรือยัง คือเป็นตัว confirm จริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูแท่งเทียนปุ๊บตรงนี้อย่างเช่นสมมุติเราแท่งนี้เราบอกว่ามันหลุดแล้ว แต่จริงๆเห็นไหมคะ ตัวเส้น EMA เนี่ยมันยังเรียงตัวสวยอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดลง ถ้าเรารอ buy ใช่ไหมคะ ณ ตรงนี้นะ และใน time frame นี้ คือไอ้2 EMA เนี้ยมันกำลังเรียงตัวสวยใช่ไหมคะ ตัว 50 กับ 89 เป็นเทรนขึ้น จังหวะที่มันย่อๆลงมา อ้าว ถ้าเราหาจังหวะเข้าอยู่ตอน EMA 5 เนี่ยตัดขึ้น มันกลับขึ้นมายืนได้แล้ว ก็เราอาจจะพิจารณาเป็นจังหวะเข้า action ของเราได้นะคะ เช่นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะโดนแบบตลาดอารมณ์ตลาดพาไปได้ง่ายค่ะ ถ้าเกิดเราอาศัยจังหวะดูแต่แท่งเทียนอย่างเงี้ย และยิ่งเราดูในแต่ time frame เล็กๆนะคะ บางทีอารมณ์ตลาดมันพาเราไปมั่วกับมันไปหมดค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราเทรด tfex เนี่ย หรือพวก future ต่างๆที่มันเทรดได้2ฝั่งนะคะ long กับ short long กับ short บางทีมันทำเราเป๋ไปหมดนะคะ ก็อันนี้อาจจะมาช่วยได้ให้เราแบบว่า confirm ได้ไม่รีบร้อนเกินไปค่ะ ก็อาศัยดู EMA 5 นะคะ อันนี้ก็เสริมให้ แต่ถ้าเกิดใครมีเทคนิคดีๆอยู่แล้วในระบบหน้าเทรดตัวเอง ไม่ต้องเอาไปเพิ่มให้มันสับสนนะคะ เทรดตามแบบฉบับของเราที่เราถนัดตามสไตล์เราดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ 4:25 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะ ตอนนี้มันก็แท่งนี้เริ่มเขียวแล้วนะ เริ่มเขียวแล้ว ดูอีกหน่อยไหมดูอีกหน่อยไหมว่ามัน ticker กระพริบไหม คือไม่ใช่อะไรนะคะ จะอัดไปเรื่อยๆก็กลัวเดี๋ยวคลิปจะยาวๆเกินไปนะ คนจะขี้เกียจดู ก็เลย วันนี้พยายามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพยายามพูดให้เสียงดังขึ้นด้วย ยังไงก็ฝากช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะว่าเสียงเบาไปไหมที่ไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าเสียงเบาทุกคลิปเลย อันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครคอมเมนต์มาเลยนะคะว่าเสียงเบา แต่วันนี้ก็เลยพยายามออกเสียงให้ดังขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะคะ ปรับไมค์ด้วยค่ะ ถ้ามันดังไปหรือว่ายังดังไม่พอก็บอกนะ แต่นี่ปรับไมค์จนสุดแล้วนะคะ ตอนนี้ 4:26 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะอยู่กันจนถึงเต็มที่ก็ 4:30 ก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้จะได้เฝ้าดู ticker กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า ตลาดตอนช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ที่เขาพวก day trade เขาเคยจะชอบบอกว่าแก๊ง4โมงเย็นแก๊ง4โมงเย็น ถ้าเกิดใครเทรดอยู่ก็น่าจะเคยได้ยินนะคะ แก๊ง4โมงเย็นคือแต่ก่อนจะมีแบบ มีประสิทธิภาพมากอะ่ะ <laughs> คือพอมาทีนึงเนี่ยจากตลาดขึ้นอาจจะโดนตบลง หรือว่าตลาดลงอาจจะสวนกลับขึ้นไปได้นะคะ นี่มีอะไร4ล้านอ๋อ TMB นะคะ เริ่มเห็นแล้ว เราพยายามจับจังหวะดูนะคะ ว่าใช่ไหม ใครเห็นอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ หรือใครที่แบบเป็นเซียน ticker อยู่แล้ว ช่วยแบบแนะนำเทคนิคมากันได้นะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆฝึกดูกันไป ดีกว่า ดูกราฟอย่างเดียวนะคะ คือปกติที่เราเทรดกันน่ะ tfex option ในพอร์ตนี้นะ มันก็บางทีtfex มันไม่ค่อยวิ่งหรือแคบๆ เราก็อยู่ว่างๆ ก็ไม่ได้ค่อยดูอะไร นอกจากจะไปดูตารางราคาออปชันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีดูไปบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงตอนตลาดหุ้นปิดเนี่ย หลังจากปิดไอ้ตรงตลาด tfex ก็ยังเปิดอยู่ไปถึง 4:55 ก็ค่อยไปตามดูตรงนั้นเพิ่มเติมอีกทีนึงค่ะ นี่ก็มีซีรีส์ U นะคะ sell คือสีม่วงๆนะคะ short sell สีม่วง ถ้า buy เป็นสีส้มๆนี้นะคะ นี่ก็ดูไม้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่มี แท่งนี้เริ่มจะ เบรกไหมเนาะนี่แนวนี้คือ high ตรงนี้นะคะ ที่ตัว set 50 ก็ยังอยู่ที่ 894 นะคะนำไปนิดเดียวนะคะนำไปนิดหน่อยจุด2จุด ประมาณจุด2จุดนะคะ เหลืออีก 2 นาทีค่ะ ตอนนี้ 4:28 แล้ว เดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะไปไหม เดี๋ยวตอน 4 โมงครึ่ง ticker ปิดก็จะเบรกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีตอนช่วงตลาดปิดแล้วกันค่ะ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ 893 895 ตรงนี้มี discount อยู่ 2 จุด เดี๋ยวเราไปดูที่ set 50 ตรงกราฟมันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว save ก่อน วันนี้มีปรับ เดี๋ยวกลัวมันไม่ได้ save set 50 นะคะ แนวเดียวกันนะคะ ถึงจะนำไปอยู่แต่ว่าในทรงกราฟเนี่ยกำลังจ่อที่แนวต้านคือ high ของเมื่อวานนะคะ high เมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้ กำลังขึ้นมานี่เตรียมจึ๊ดจึ๊ดจะเบรกไหมจะเบรกไหมนะคะ แนวนี้เลยแนวเดียวกันเลย เดี๋ยวเราก็มาสรุปดูกันตอนท้ายค่ะ ตอนนี้มาสังเกตดู ticker กันต่อค่ะ ตอนนี้ 4:29 แล้วค่ะ 4:29 อีกแค่นาทีเดียวนะคะ คือเราจะดูอันนี้รู้ได้ไหนไม้ใหญ่ไม้เล็กมันก็ต้องรู้ราคาหุ้นด้วยนะคะเนี่ยยิ่งมันวิ่งเร็วๆนี้นี่อะไรเป็นล้านเลย True ใช่ไหม บางทีอยากจะ pause มันไว้นะคะ แต่มันไม่ได้มันไหลลงมาเรื่อยๆ 4:30แล้วค่ะ ticker หยุดแล้วนะคะ ตอนนี้หยุดวิ่งแล้ว เขากำลัง call market กันนะคะ เราก็พวก day trade ตอนจังหวะนี้เขาก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเขาจะดูว่าเขาจะห่อหุ้นตัวไหนไหม แล้วก็ต้องดูจังหวะที่เขาตั้ง bid offer กันอยู่ค่ะ เขาจะไปดูพวกตอนก่อนเปิดตลาดก็ไปดู Project Open โอเคสำหรับเราตอนนี้ก็ อาจจะเบรกไว้เท่านี้ก่อนนะคะ รอลุ้นๆว่ามันจะเบรกหรือไม่เบรกนะคะ ในตัว future นะ แต่ว่า ตัว set 50 นี้ตอนนี้ก็ 894.98 แต่ยังไม่ confirm ปิดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนตลาดปิดเนี่ยมันจะปิด confirm ที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ แต่อันนี้ก็เริ่มขยับขยับนะ ไม่รู้จะเบรกไหมค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีตอนตลาดปิดค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ตลาดปิดไปแล้วค่ะ 4:58 แล้วนะคะ set 50 Index ปิดไปที่ 895.13 ก็บวกไปประมาณ 6 จุดกว่า ส่วน Future M20 ของเรานะคะ ปิดไปที่ 894.9 ก็พอๆกันเลยนะคะ ไม่ห่างกันนิดเดียวเองค่ะ แนวที่ปิดก็คือเป็นแนว high ของเมื่อวานนี้เลยนะคะ ปิดพอดีกันเป๊ะเลย เหมือนแบบยังไม่เบรกนะคะ ก็มาดูตรง set 50 กันนะคะ ว่าทรงเดียวกันไหมตะกี้เป็นตัว future นะคะ ตัวนี้เป็นตัว set 50 set 50 นี่น่าจะปิดต่ำกว่านิดนึงนะคะ ดูแล้ว แต่ก็คือถือว่าเป็นแนวเดียวกันนั่นแหละ พรุ่งนี้ต้องดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง จะกระโดดข้ามไปเลยไหม หรือว่าย่อแนวนี้ต่อไปค่ะ ก็ต้องดูกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้อนไปดูกราฟนะคะ ตอนช่วงจังหวะที่ได้เข้า future นะคะ ว่าอารมณ์เป็นยังไงบ้าง มีอัดเอาไว้นิดหน่อยค่ะ จังหวะนี้คือที่ได้เข้า long ไปนะคะ future ตอนแท่งนี้ค่ะตอนที่เส้น MA มันตัดขึ้นมานะคะแล้วก็เลยเข้า long มาเสร็จ อันนี้เป็นกราฟ 5 นาทีนะคะ ย่อลงมาดูในกราฟ 5 นาทีตอนจะเข้า พอมาแท่งนี้ มันแดงตึ้มลงมา แล้วก็เลยมันก็มีลุ้นนิดนึงนะสำหรับถ้าเกิดใครเข้า long ไปเพราะเราคิดว่าเราเข้าเพราะ moving average ตัดขึ้น ทีนี้มันจะตัดลงไหมก็เลยลุ้นตอนนั้นนะคะ แต่ว่าแท่งกลับขึ้นมาเนี่ยแท่งถัดไปสวนกลับขึ้นมาได้ ตอนนี้ moving average ยังไม่ตัดกลับลงมานะคะ ถึงแม้แท่งนี้จะทำเหมือนแบบทำให้เราตกใจนิดนึง เพราะว่าพอเวลาเรามี position ค่ะ เราจะรู้สึกแบบ มีความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปกับมันเยอะมากขึ้นนะคะ แต่ก็ลุ้นไปค่ะ ถึงติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้มีการวางแผนไว้แล้ว แต่แค่อยากจะมาอัดให้ดูนะจังหวะนั้นว่าถ้าสมมุติเรามี position เข้าไว้เนี่ย เฮ้ย เราจะจ้องอยู่เลยว่า เอ้ย มันจะลงไหมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุด cut loss อะไรอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นไม้ที่เราจะต้อง cut loss นะ เราก็คงจะจริงๆอ่ะแบบเอา cut สุดๆเลยนะ เราจะ cut ที่ low นี้ค่ะ จะ cut ที่ low นี้นะสำหรับส่วนตัวนะคะ แต่ถ้า cut แคบๆก็อาจจะ cut low นี้ ซึ่งอาจจะมีโดนหลอกได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ใครวางแผนค่ะ แต่ไม้นี้ที่เข้าไปคือไม่ได้กะ cut นะคะ เพราะว่ามีการวางแผนไว้แล้วว่าจะทำอะไรต่อไปถ้ามันติด ก็เดี๋ยวดูกันไปค่ะว่าสรุปมันจะลงไหม <laughs> หรือจะยังไงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปในจังหวะการเข้าตอนนั้น แล้วก็ในจังหวะที่ความรู้สึกตอนที่มันสะบัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปโฟกัสใน time frame เล็ก แต่ยังไงถ้าเรามีแผนรองรับไว้หมดแล้วก็สบายใจได้นะคะ สำหรับใครวันนี้ถ้าเกิดได้เข้าจังหวะ long หรือ short ตรงไหนก็มาแชร์กันได้นะคะ ส่วนอันนี้ที่เราเปิด long ไปนะคะก็ห่อข้ามไปอยู่นะคะ เพราะว่า มันยังไม่ได้ถึงเป้าหมายที่กะจะปิดนะคะ ก็ห่อไป ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันลงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีแผนรองรับไว้ขึ้นถึงเป้าหมายก็ดีอาจจะได้ปิดทำกำไรตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ตรงหน้าพอร์ตกันต่อค่ะ เพราะว่าวันนี้มีเปิดปิดออปชันเพิ่มด้วยนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเก็บตารางราคาออปชันกันก่อนนะคะ วันนี้ตัว ATM นะอยู่ที่ 900 เหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง ในฝั่งด้าน call นะคะ ก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงตอนเปิดบ่ายนี่ดูมันยังแดงๆอยู่เลยนะ เพราะว่ามันมีตอนนั้นมันลงไปก่อนใช่ไหมคะช่วงเช้าลงไป แล้วที่มาเปิดตอนเปิดจอตอนแรกเนี่ยเห็นฝั่งนี้ก็ยังแดงๆอยู่เลยนะ คือทั้งสองฝั่งอะออกแดงๆไม่ค่อยมีเขียวแบบนี้นะคะ แต่ท้ายตลาดนี่มันมาราคามันดีดขึ้นมาค่ะ ฝั่ง call ก็เลยมีเป็นเขียวกลับขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ ตรงในช่วง ATM และใกล้ๆนะ ก็เขียวหมดเลยนะคะ ทางด้านบนก็ยังโล่งๆเหมือนเดิมไม่มีซื้อขายนะคะ ส่วนทางฝั่งด้านล่าง OTM ก็มีนิดหน่อยเขียวๆนะคะ Put นี่แดงหมดเลยนะคะ ตรง ITM ลึกๆก็ไม่มีซื้อขายเช่นกัน นี่นะคะ ก็แดงไปหมดเลย นี่นะคะ ส่วนในการซื้อขายของเรานะคะ วันนี้มีอันแรกเลยออเดอร์แรกก็เปิด long future ไปนะคะ ทีนี้ต้องไปเปิดซีรีส์ U เพราะว่าซีรีส์ M เราติด short ไว้1 con ที่ติดมาตั้งแต่นานแล้วที่ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะคะ มัวแต่ต่อรองนู่นนั่นนี่แล้วก็ดู option ตอนนี้ ได้เปิดสักทีนะคะ วันนี้ก็คิดว่าเปิดมันไปสักที ได้ที่ราคานี้มานะคะ 881.5 ซีรีส์ U นะคะ แล้วก็ตัว หลังจากนั้นค่ะ ได้จังหวะที่ปิด short put 975 ไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ITM ลึกแล้ว พรีเมียมมันสูง แล้วมันก็เลยทำให้ Margin ก็สูงไปด้วย อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่ามีกำไรแล้วปิดตัวนี้ไป นะคะ เสร็จแล้วพอปิดตัวนี้ไปเสร็จก็เลยมาเปิดตัว short put 900 แทนค่ะ เก็บกำไรตัวนี้แล้วมาเปิดตัวนี้แทนนะคะ มาดูที่ตรงหน้าพอร์ตกันค่ะ ตอนนี้ IM ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 48,000 เกือบเกือบ 50,000 นะคะ แต่ว่ามันก็ประมาณเดิมนั่นแหละ เพราะว่าถ้าดูจากตัวไอ้ตรงนี้นะคะ equity balance ก่อนที่มันจะลงไปถึงระดับ force margin เขาลบมาให้เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้มันอยู่ระดับนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่า พรีเมียมของตัว short option ตัวที่เราปิดไปเนี่ยมันเยอะ มันสูงกว่า เก็บตัวใหม่มาพรีเมียมมันแค่ 30 เองนะคะ ก็เลย ตัวนี้มันก็เลยลดลงไป นี่ค่ะ ตัวนี้ที่ปิดไปนะคะ put 975 ก็กำไรมาประมาณเกือบเกือบ 3,000 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เปิดมาใหม่ค่ะ short put 900 มีกำไรอยู่ 60 บาท <laughs> ส่วนอันนี้ค่ะ future ที่เปิดมาตอนแรกนะคะ long U ซีรีส์ U มานะคะ ก็ตัวนี้มีกำไรอยู่ค่ะ ประมาณ 7 จุดนะคะ ก็ประมาณ 1,400 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ตรง pay off curve กันนะคะ profit curve กันว่าตอนนี้พลอตออกมาหน้าตา มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาลงบัญชีกันก่อนนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามาลงเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ 2 อัน ตัวแรกก็คือเปิด long future ไปนะคะ ที่ตัว U20 นะคะ ที่ 881.5 แล้วก็ตัว short option ที่มีเปิดไปนะคะ ก็คือตัว put 900 ค่ะ ที่ 30.3 แต่ว่าเราได้ปิดตัวนี้ไปนะคะ ก็ลงไว้ 27 เดือน 5 ได้ปิดไปที่ 85.9 นะคะ ตอนนั้นเปิดมาที่ 100.8 ก็มีกำไรมา 2,900 โดยประมาณนะคะ แล้วเราก็เอาไฮไลท์ออกเพราะว่าเป็นตัวที่ปิดไปแล้วนะคะ ว่าตัวที่ยังมีค้างอยู่ก็คือตัวที่ไฮไลท์นะคะ มี future มี 2 อันแล้วก็จะไม่เปิดเพิ่มนะคะ เพราะว่า มี short 1 long 1 ก็หลังจากเปิด short ตอนนั้นที่ติดไว้ตั้งแต่นู่นเมษานะคะ ก็เดือนกว่าแล้วเพิ่งจะได้มาเปิดตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเคค่ะ ก็อันนี้อาทิตย์นี้ก็ยังเหลืออีก 2 วันนะคะ ดูกันค่ะว่าจะได้เก็บ cash flow อะไรเพิ่มมาบ้างไหม นะคะ เพราะว่าต้องพยายามเก็บมาชดเชยตัวที่เรามีunrealized ไอตัวขาดทุนของตัว future M20 อยู่นะคะ ในระหว่างที่กราฟมันยังไม่ลงไปนะ เราก็ต้องดูว่าเราจะสามารถเก็บ cash flow มาชดเชยได้มากที่สุดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่กราฟ profit กันต่อเลยค่ะ อันนี้ profit and loss ตอนก่อนที่จะมี action ในวันนี้นะคะ เป็นสถานะแบบนี้นะคะ ทีนี้วันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็มีเปิดตัว long future ใช่ไหมคะ แต่ long future นั้นเนี่ย มันเป็นคนละซีรีส์กันนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาลง เพราะนี้มันจะเป็นซีรีส์ M ทั้งหมดนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะเป็น spread กับตัวนี้อยู่แล้วนะคะ มันจะคู่กับตัว future short ตัวนี้ก็จะล็อกกำไรขาดทุนกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไอตัว option short ตรงนี้ก่อน ตัวนี้ปิดไปแล้วนะคะ ก็ลบไป นะ แล้วก็ เราเปิดตัวATM ที่ 900 มาใช่ไหมคะ strike price 900 premium ที่ 30.3 1 con นะคะ paint ไป ก็มาเป็นหน้าตาแบบนี้แทน เพิ่มตรงนี้มาหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองดูกันไปนะคะ อันนี้คือทดสอบตามที่ค่อยๆทำมาเนาะ ก็เดี๋ยวเหลืออีกเดือนนึงค่ะ จะดูกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัว future ตรงนี้เข้ามาใช่ไหมคะ มันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยว save อันนี้ก่อน อันนี้คือรวม future ตัว M ซีรีส์ M มีอยู่นะ ตัวที่เราติด short อยู่ ถ้าสมมุติเราเอาตัวนี้ออกไปนะคะ เพราะว่ามันคู่กันอยู่เนาะ ก็คือเราจะรับรู้ความเสี่ยงอยู่ในหัวเราแล้วว่า ตัวซีรีส์ M ลบเท่าไหร่ แล้วก็มีซีรีส์ U ตอนนี้มา hedge กันอยู่นะคะ ตอนนี้ในพอร์ตตรงนี้ที่เราพลอตก็จะเป็นแค่เฉพาะ option ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาลบ ตรงนี้อาจจะเป็น max ลบเยอะๆอีกทีตรงช่วงนี้แทนนะคะ ก็ เดี๋ยวอันนี้ save เก็บไว้ที่สล็อต4แล้วกันนะคะ ส่วน อันนี้ถ้าเกิดจะดูแบบว่าไม่มีตัว future ทั้ง2อัน เพราะมันเปิดคู่กันอยู่นะคะ แล้ว แต่ถ้าเดี๋ยวเกิดได้ปิดตัวฝั่ง long เนี่ย ก็ค่อยมาใส่ตัวฝั่งซีรีส์ M เพิ่มกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงยังเหลือการเทรดอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เหลืออีก 2 วันนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ก่อนที่จะจบเดือน 5 นะคะ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะเก็บ cash flow เพิ่มได้เท่าไหร่นะคะ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจในบันทึกการเทรดนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ